สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้สิพามาเฮ็ดก้อยซอยครับผมอันนี้เนื้อสะโพกบวกดาครับ แก่นๆเลยมาใหม่ๆสดๆเฟียนวมๆเลยครับ สดแห้ง พูดอะจังหวะหั่นยัง เลือดๆๆอยู่ครับเนี่ย สเมน ครับ เดี๋ยวเลี่ยมเอาซุ่ม มันออกซะก่อนนะครับนะ เอามันเอาเอ็นมันออกก่อน มันเดี๋ยวเขาจะไปอาศัยน้ำมันเสือมันออกข้าวออกครับ นี่ครับรอมาแล้วได้หน้าตาประมาณนี้โอ้สดดีครับกูเลย เด้งๆเลยนะครับ ผ้ามองเครื่องนี่ครับ ขึ้นอย่างไหมครับเอาต้อนแบบอีเป๋ออีเป๋อสีได้นะเอาต้อนแบบก็ยังเข้าสีสร้อยจุอยู่นะแต่แบบเอามาก้อยมาเห็ดก้อยครับ โอ้เนี่ยใสดีแห้ง วิบวับวิบวับเลยครับ งามครับ สังเกตเบิ่งเด้อยามบ่อยๆหั่นมันสิเลือดๆเลยครับ ดูดะ สดๆลมปุ๊บปัดปั๊บมาเลยเลยครับเนี่ย โอ้มัน สดแห้งมันเลียนหนีจากมีดครับท่านผู้ชม มีดกับเขาดีอยู่ดอกแต่ว่าเนื้อหางเลียนหนีจาก พริกบับบับพริกบับบับ นี่เลยครับตอนอีเป๋ออีเป๋อสิเลยครับ ต่อไปเป็นในส่วนของเสือครับท่านผู้ชมป๊าดโถ อืด คุณนะ เสือคักเสือเนี่ย เต็มสปริงเลยครับมือนี้ เปี้ยนวมๆมาใหม่ๆสดๆครับลมปุ๊บปาดปั๊บไปเลยครับ ป๊าดอ่อนซ่อนมันงามครับ เดี๋ยวสิมาพาเอาบักพร้าวไปใส่นะครับเนาะ เอาพร้าวไปใส่ลาบน้ำ โอ้โห ครับอีเดียหล่นครับ ขออนุญาตพาไล่นี้ก่อนนะครับเนาะหล่นเคียงครับ ล้นเขียงล้นเขียงเลยทีเดียวครับ เอาตัวนี้มาพักไปก่อน สุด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  นี่เนาะผ้าบักพร้าวครับนี่มองหัวเสือมันนี่ครับเงาเงากกกเนาะครับ นี่เลย ควบ ควบ ควบหา อันนี้ไปให้ท่านผู้ชมครับตัวนี้ ข้างหัวมันนี่บักพร้าวมันสีหนานะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวอันนี้ไม่เอาไม่เฮ็ดกินเอาเองครับเอาฟังนี่ครับ โอ้โหเนื้อติดมันมันติดเนื้อครับ นี่บ่าวบอยจะเอาแค่นี้ครับส่วนฟังหลายๆนั้นเอาไว้ให้พี่น้องท่านผู้ชมนะครับเนาะ นี่ครับ มานี้ ได้การเลยครับย่างน้ำปลาไปย่างเนาะมึงนะท่านผู้ชมพูดนะ สันเนี่ยกับสันมันเอาอีปาดเป็นแผ่นเป็นแผ่นไปย่างเอ้ยคักปวดแล้ว สิ่งที่เราต้องการใส่ลาบมีแค่นี้แหละครับอันนี้น้อยเท่านี้แหละครับยำแต่ว่ามันหอมดีครับ มันแถมมันเหลืองๆแบบนี้ที่เด็ดเลย มะพร้าวครับ แบบแจ่ม ต่อไปเป็นในส่วนของตับครับ ตับย่อนก็มีเด้แต่ว่าจงไว้ถ่าพี่น้องท่านผู้ชมลูกค้านะครับเนาะ มาบ่อยสิเอาตัวนี้ไปเฮ็ดกิน เอาแค่นี้พอของดีมีน้อย จงไว้ให้พี่น้องท่านผู้ชม ต่อไปบักไข่หลังครับ บางๆกัน เอาเล็กๆน้อยๆใส่หัวใจเข้าไปด้วย นิดหน่อย ใส่คะน้าครับ ดอกจอกครับ สามสิบกีบครับ เอามันกบกบกบมันยังกรอบดี เออมีแต่แนวสดๆใหม่ๆแบบนี้ที่เด็ดเลย ใส่ลงไปครับผสมผสมผสานกันนะครับเนาะ โอ้เขียงมันผับๆเลยเจอมันเสือเข้าไป สดๆใหม่ๆปรุงรสกันเลยครับนี่ครับบีแซ่บีนัวบีงัวแท้ๆครับผมต้องซอยถี่ดีดองเด้อท่านผู้ชมขมจนยางเดาครับดีห่อไปต้มแล้วก็กรองเรียบร้อยแล้วครับดองผสมกับน้ำปลานะครับมีจำหน่ายนะครับเด้อ ในเพจ Facebook อ้ายบอยเด้อครับผมผู้ใดสนใจอยากได้ไปไว้อยู่ไปกินก็ทักเข้าไปในเพจได้ครับเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบนะครับ นี่ครับของแท้เลยครับ เอาเอาบ่อยไซส์ผมเลยมาคมๆแน่จังไงครับ อือหือ สำนีกับหัวสั้นนิดๆแล้วครับนี่ ผงนัวครับตามลงไป น้ำปลาครับตามลงไปครับ คนให้ ผงชูรสเฮาละลายสักวันนะครับเด้อแต่มันเศร้าดังโคกคากโคกคากสักวันครับ ประโยชน์ของบีก็คือมันซอยย่อยสลายไขมันนะครับเป็นหน้าที่ของมันตามธรรมชาติอยู่แล้ว นี่ครับมันเจอกับมันมะพร้าวเฮานี่ เจอกับไขมันในเนี่ยครับโอ้สู้กินสู้รสกันหอมมากครับ หอมคือนมขึ้นเลยนี่หอมเป็นตะหวานก็ยังนี่แต่ว่าก็หวานนะครับขมริ้วเลยล่ะนี่ เอา เศร้าโคกคากโคกคากแล้วครับ ใส่พริกป่นลงไปครับ จัดๆเลย ข้าวคั่วครับ ไป โอเลให้เข้ากันครับ หอมบักครับ หอมทั้งมันเนี่ย หอมทั้ง พริกข้าวคั่วครับพริกข้าวคั่วคั่วใหม่ก็ได้ครับได้มือหนึ่งกับสามยกขึ้นครับคืออาจจะงัวเลยครับ มือหนึ่งก็เอาเขาสามรอบขึ้นครับสิบโมงเช้าเที่ยงแล้วก็หกโมงแลงครับ บักพริกข้าวคั่วขึ้นครับ มือหนึ่งคั่วสามรอบสามยกขึ้นครับ เฮ้ยทีเด็ดเลยครับหอมบักครับ หอมลงไป นะครับ ใส่เลือดตอนท้ายนะครับนะ ครับพี่น้องท่านผู้ชมหลายคนถามนี่ครับว่าเลือดใส่อิหยังคือแดงดีแท้หาลองหาลังเทือเพิ่นเห็นตอนมันดำเพิ่นก็ถามว่าเลือดใส่อิหยังคือดำดีแท้เลือดมีสองแบบนะครับเนาะเลือดตัวนี้ได้จากการ จิ้ม จิ้มข้อนะครับเนาะตัวนี้ได้จากการจิ้มข้อ ตัวนี้ได้จากโค้งนะครับเนาะสีบ่คือกันครับตัวนี้สีเข้มกว่าแล้วก็สีข้นกว่าครับ นี่ครับเบิ่งเลยพุ่นนะ บุคคลทางไหนพุ่นนะครับมีหอดตอนพุ่นนะครับนี่เลือดก้อนนะครับเนาะเลือดโค้งด้วยครับท่านผู้ชม ทีเด็ดเลยเอาใส่ผสมกันไปครับเพื่อคลายความสงสัยของพี่น้องท่านผู้ชมในหลายท่านนะครับเนาะอ้าว มีทั้งสีเข้ม แล้วก็มีทั้งสีสดใสครับ นี่ครับ แค่นี้พอครับ นี่ ใส่เลือดเข้าไปเราเป็นตะเสียบเลยบัดนี้ สีสันหน้าตาน่ารับประทานฉูดฉาดขึ้นครับ ได้การพร้อมเสิร์ฟครับก้อยซอยพร้อมรับประทานครับ จัดหนักจัดเต็ม นี่ตอนนี้เปื่อยเลย <laughs> ห้อยหอม ท็อปปิ้งตกแต่งหน้าตาจังหน่อยครับ เสร็จสับเรียบร้อยครับ ก้อยซอย แบบอิเป๋อ ท่านผู้ชมมามันบ่มีในเมนูด้วยครับนี่เด้อก้อยซอยแบบอิเป๋อให้แน่บ้างสิครับเดี๋ยวน้องพนักงานเขาสิมาบอกบ่อยๆเองครับเดี๋ยวจัดให้ครับผมสำหรับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับเนาะที่อยากมาลองลิ้มชิมรสอาหารแซ่บๆถึงๆจังซี่แล้วก็วัตถุดิบดีๆสดๆใหม่ๆจังซี่ก็เรียนเชิญนะครับเด้ออยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ของเรานะครับเนาะ ทั้งห้าสาขาเลยครับตอนนี้มีห้าสาขาครับสาขาหนึ่งอยู่ที่บ้านหนองสองห้องตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับผมเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าจนฮอดสี่ทุ่มหยุดทุกวันพุธครับผมพิกัดเส้นทางพิมพ์ว่าซอยถี่คาเฟ่นะครับแต่ที่นี่มุดมีแมปนำทางไปครับส่วนสาขาที่สองที่เรากำลังถ่ายคลิปอยู่นี่ครับอยู่ในเมืองอุดรนะครับเนาะอยู่ริมถนนนิตโยครับผมคันเฮามาจากฝั่งหนองหานหรือมาจากฝั่งสกลสิมุ่งหน้าเขาอุดรนะครับร้านที่อยู่ซ้ายมืออยู่ตรงข้ามเหมือนกับปั๊มน้ำมันปตทก่อนสิฮอดสี่แยกบิ๊กซีวิทยาลัยสันตพลนะครับร้านนี้เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนฮอดห้าทุ่มครับผมบ่มีวันหยุดเลยครับเปิดทุกมื้อครับร้านนี้ อ่าสำหรับพิกัดเส้นทางนะครับพิมพ์ว่าซอยถี่คาเฟ่อุดรธานีครับผมสีต่างกันนะครับอันที่แรกอันที่แรกสิมีคำว่าซอยถี่คาเฟ่ซื้อแต่ว่าบ่มีคำว่าอุดรธานี อันที่สองสาขาที่สองนี่ครับมีเข้ามาอุดรธานีน้ำกลครับซอยถี่คาเฟ่อุดรธานีครับผมส่วนสาขาที่สามสิเปิดวันที่สิบแปดสิงหาที่จะถึงนี้นะครับเนาะ อยู่ที่ถนนเคหะร่มเกล้าครับผมอยู่ติดกันกับปั๊มน้ำมันปตทร่มเกล้า อ่าฝั่งตรงข้าม สิเป็นหมู่บ้านนาริน เป็นบิ๊กซี่เคหะร่มเกล้าเนาะครับเนาะพิกัดแผนที่เส้นทางจะพิมพ์มา อ่า บ่าวบอยซอยถี่ลาดกระบังนะครับที่มีแผนที่นำทางท่าไปนะครับร้านนี้ก็เปิด สิบเอ็ดโมงฮอดห้าทุ่มมื้อครับบ่มีวันหยุดครับผม อ่าร้านสาขา ที่สี่นะครับเนาะสิเปิดวันที่หนึ่งกันยาครับผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ริมถนนมิตรภาพฝั่งขาสิเขาเมืองขอนแก่นมาจากทางบ้านไผ่สิเขาเมืองขอนแก่นเนาะครับเนาะอยู่เลยไอ้บขสสามมานิดนึงออกทางคู่ขนานฝั่งซ้ายมาเลยครับกสีร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับเนาะร้านบ่าวบอยจะอยู่เคียงกันระหว่างมิชลินกับซูซูกิฝั่งตรงข้ามสิเป็นโฮมฮับนะครับเนาะอยู่ริมถนนมิตรภาพเลยครับจุดสังเกตง่ายๆนะครับร้านนี้ก็เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงฮอดห้าทุ่มมื้อครับผม อ่าบ่มีวันหยุดนะครับเนาะเปิดทุกมื้อครับผมเริ่มเปิดทำการวันที่หนึ่งกันยานะครับเนาะ ส่วน พิกัดแผนที่เส้นทางครับพิมพ์ว่าบ่าวบอยซอยถี่ขอนแก่นนะครับเนาะสิมีหมุดมีแมปนำทางมาครับ สาขาที่ห้าครับผม อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับผมเปิดทำการวันที่สิบห้ากันยายนนะครับเนาะเปิดลาก็มูนะครับเด้อ สาขานี้ก็ อยู่ตรงข้ามกับศาลากลางหลังไม้ครับผมอยู่ถนนแจ้งสนิทฟังจากในเมืองอุบลออกไปยโสไปร้อยเอ็ดครับสาขานี้ก็เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงฮอดห้าทุ่มเหมือนกันบ่มีวันหยุดคือกันครับผม เริ่มเปิดทำการวันที่สิบห้ากันยายนนะครับเนาะพี่น้องท่านผู้ชมใกล้มองได้ไปมองนั้นครับผมส่วนสาขาที่เปิดทำการแล้วมีสาขาหนึ่งสาขาสองอยู่ที่อุดรทั้งสองสาขานะครับเด้ออยากมาลองลิ้มชิมรสก็เรียนเชิญครับผมเบอร์โทรใส่เบอร์เดียวกันเบิดทุกร้านเลยครับตั้งหาร้านศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ สี่ สี่ครับผมสีง่าสีกลางสีท้ายครับผมเบอร์โทรบ่าวบอยเองนะครับเด้อโทรมาเดี๋ยวบ่าวบอยรับสายครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมมาจนถึงนาทีนี้จึงได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจให้กันในทุกๆช่องทางเลยนะครับเด้อเดี๋ยวเรามาพบมาพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับพร้อมกับเมนูแซ่บๆนี้เลยครับ นี่ โอ้ฉ่ำๆ